การรีวิวรถที่กวนส้นตีนที่สุด สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถ msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันข้างหลังกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าของรถกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของรถคันนี้เลยนะครับ msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สวัสดีครับพี่โนริส
สวัสดีครับผม
อ่าพี่โนริสครับผม
ครับ
พี่โนริสอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสองนะครับผมเออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องรถไม่เกี่ยวเรื่องรถโทษโทษไม่ได้อยากถามไม่ได้อยากรู้
โอ้โหโอเคครับโอเค
เอาโอเคเข้าเรื่อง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 โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถ
ครับ
msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เอฟ หรือเปล่าครับ
ไม่ครับผมธรรมดาครับ
เป็นตัวโฉมธรรมดานะครับผมตัวนี้เป็นรถปีไหนครับผมไม่เคยเห็นสีนี้เลย
ปีสองพันสิบสามครับผม
ปีสองพันสิบสาม เก้าปีแล้วนะครับผมโอ้โหอันนี้คือสีเดิมใช่ไหมครับ
เอ่อสีเดิมครับผมพ่นนิดหน่อย
สีเดิมพ่นนิดหน่อยใช่ไหมครับ โอ้โห เล็บตัดบ้างนะไอ้ซัด What the fuck โอเคเป็นสีเดิมนะครับแล้วก็พ่นนิดหน่อยอันนี้คือมึงทำสีเองใช่ไหม
ใช่ครับผมทำสีเอง
โอ้โห สุดยอดไปเลยเพื่อน โอเคครับผมแล้วก็ผมอยากถามหน่อยว่าไอ้สีล้อกับสีโช้คนี่ก็เดิมไหมครับ
สีเดิมครับผม
เดิมทั้งคันใช่ไหม
เดิมทั้งคันครับ
มึงไม่แต่งเลยเก้าปีคือมึงไม่แต่งเลยแต่งแต่ท่อใบเดียวใช่ไหม
ก็ไม่มีตังค์ครับผม
อ๋อไม่มีตังค์โอ้คันนี้ขนาดเก้าปีนะครับผมสียังไม่ลอกเลยนะสียังไอเชียเล็บตีนสียังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับผม
ใช่ครับ
อ่าก็คือเดี๋ยวผมขอถามตามความรู้สึกพูดตามความรู้สึกและความจริงเลยนะครับว่า msx คันเนี้ย เก้าปีมาแล้วไม่ยอมอัพ ซี ซี สักทีมีเหตุผลอะไรถึงไม่ยอมอัพ ซี ซี หรอครับ
ไม่มีตังค์ครับผม
เออไอเฮียกูรู้ไม่มีตังเอาเหตุผลอื่นเอาใหม่ตัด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 อ่ะอ่าโอเคก็ผมผมอยากรู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ msx
เอ่อข้อเสียนั่งสบายครับผม
ข้อดีนั่งสบายก็นั่งสบายดีเบาะสองตอนเฮีย
ใช่ครับ
เอ้ยตอนเดียวโทษโทษพูดผิดอ่ะ
นั่งสบาย
ครับ
ขับง่าย
ขับง่ายก็ต้องง่ายต้องง่ายอ่ะ
กวนตีน
โทษโทษโทษขอโทษ
เอ่อแล้วก็ ยังไงอะเดี๋ยวนะ ความคิดผมนะ
ครับ
มีแค่เนี้ย
โอ้ยคิดบอกแล้วมาออกบอกเออเฮ้ยเอาไหมคิดออกแล้วมาบอกกูนะไอ้ซัด <laughs> อ่ะก็คือ คือมันขับง่ายแล้วก็นั่งสบายนะครับข้อดีมีแค่นี้ใช่ไหม อ่ะ
ข้อดีดีแค่ไอ้ upside down ดีครับมัน
ฮะมี upside down ด้วย
ใช่ ใช่ครับโต๊ะ upside down
โอ้ upside down อ๋อกูกูถามข้อดีกูไม่ได้ถามถึงอุปกรณ์
เอ้ามันดีไหมล่ะ
ก็ก็ดีก็ดีเออเออเออเอาโอเคโอเคโอเคแล้วข้อเสียสำหรับรถคันนี้ครับผม
เออ ข้อข้อเสียนะครับ
พูดดังๆไม่ได้ยิน
โอ้
ครับผม
ข้อเสียนี้มันก็
ครับ
มันไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่
มันไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะกูไม่ได้กูไม่ค่อยได้ขับครับ
ไอสัตว์กูนึกว่ามึงจะตอบว่ารถมันดี โอเคข้อเสียไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้ขับ โอ้ เคียอะไรเนี่ยอ่ะแล้วผมขอถามหน่อยครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง
เอ่อ ท่อครับผมอันดับแรก
ท่อกูเห็นกูเห็นกูเห็น
อ่าครับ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 
ครับ ท่ออาคาปลายดาบสองนิ้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มาหกร้อยกว่าบาทครับ
หกร้อยโอ้แล้วก็มีแต่งอะไรอีกครับ
เอ่อ น็อตครับผมน็อต
น็อตน็อตไหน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 
มาดิครับมาใกล้ๆดิ เออนี่น็อตสี่ตัวครับผม
สี่ตัวโอ้โห
ครับ
ครับผม สี่ตัวเท่าไหร่ครับ
สี่ตัวนี้ร้อยกว่าบาทครับผม
ครับผมแล้วก็เป็นก้านเบรก
ก้านเม
กับก้านคลัตช์เนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นปลอกปลอกแฮนด์
ก้านขัด ปลอกแฮนด์ครับ
ครับผมไอ้เฮียกูรีวิวบนรถตัวเองเลยมึงบอกสิไม่ใช่กู
เออ
เออโทษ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 
มึงพูดไปก่อนไง
อ่ะโอเคโทษโทษโทษ
เออ
อ่ะยังไงต่อ
ก้านคลัตช์นี่ผมซื้อมามาสักสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มีแต่งอะไรอีกไหมครับ
เอ่อ ไฟโปรเจคเตอร์ครับผม
ไฟโปรเจคเตอร์
ครับ
นี่ อ่าบิดกุญแจให้ดูหน่อย
ต้องสตาร์ทนะครับ
มึงคำอะไรมึงคำอะไรบิดบิดบิดแล้วสตาร์ทให้ดูก็ได้ อ๋อไฟโปรเจคเตอร์
ครับผม
สวยสวยครับสว่างนะครับเนี่ย ปิดปิดปิดแสบตาปิดปิดปิด ปิดปิดปิดให้ให้ดูแค่นี้แหละทุกคนให้ดูแค่นี้แหละอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาขอฟังเสียงท่อหน่อยไอเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงท่อเสียง
มีสามสเต็ป ครับผม
ท่อระบายน้ำอ่าขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ อีกนานนะสตาร์ทดีที่ โอเค อันนี้เป็นเสียงรอบเดินเบานะครับผมเบิ้ลให้ฟังหน่อย เบิ้ล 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 พอพอกูหมายถึงกูกูหมายถึงกูเบิ้ลกูเบิ้ลไม่ใช่มึงเบิ้ล
อ่ามึงไม่ใช่มึงของเบิ้ลเหรอ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคดูแต่ข้างขวาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูข้างซ้ายกันดีกว่า
อ๋อ โอเคครับผม
อันนี้คือไฟท้ายของอะไรอ่ะหกห้าศูนย์ป่ะ
ครับผมไฟท้ายของห้าศูนย์ครับ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
มันใส่ได้ทุกคัน
อ๋อใส่ได้ทุกคันใช่ไหมครับอ๋อเป็นไฟอย่างนี้สวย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 เนาะสวยเนาะ
ใช่ครับ ครับผมเป็น
สวยก็สวยอะแล้วก็
ไปไป
ข้างซ้ายโอ้มีเป็น อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยมีเป็น ขาตั้งแต่งนะครับผม
ขาตั้งแต่งครับ
ได้มาเท่าไหร่ครับผม
ได้มามาสักหกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาทฮะ ขาตั้งได้มาหกสิบ
ใช่
คุ้มคุ้มคุ้ม
ผม
ปิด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 เถอะปิดเถอะโอเค แล้วก็มีอะไรที่แต่งอีกไหมครับ
อ่า มีน็อตหายไปหน่อยนึง
น็อตหายไม่ไม่กูไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอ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 เพื่อนพออ่าอ่าโอเคโอเคมีมีอะไรของแต่งมีอีกไหมหรือไม่มีละ
พอเหอะอ๋อโอเคโอเค เอ่อไม่ค่อยมีแล้วครับทำไม
อ๋อของแต่งไม่ค่อยมีละ
ของแต่งของของแต่งมันหาย
ของแต่งหาย
ใช่
หายได้ไงวะ
ก็ทิ้งไว้จนลืม
อ๋อจอดจอดอยู่ของแต่งหาย
ใช่ นี่ตอนแรกว่าจะมีไฟเลี้ยวแต่ตอนนี้ผมเอาทิ้งแล้วครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อตอนแรกมีไฟเลี้ยว
โยนทิ้งไปแล้ว
ไฟเลี้ยวหายด้วยไอ้เหี้ย <laughs> สุดยอด โอเค โยนทิ้งเนาะ เวลาขี่อยู่มันหลุดใช่ไหม
ใช่ครับมันหัก
ก็เลยเอาเอื้อมมือมาคว้าแล้วดึกทิ้งมาเลย
โยนทิ้งไปเลย
อ๋อ สุดยอด สุดยอด โอเค แล้วก็มีอะไรอีก
เอ่อ มีแค่นี้แหละครับหมดแล้ว
โอ้โห ยังไงต่อครับ
ซื้อคันใหม่ครับ
ซื้อคันใหม่ โอเค สรุปมันดี มันดีไหมสรุปดีจริงไหม
ดีจริงครับเป็นขับสบายนุ่ม
อ๋อ เป็นมิตรต่อ แบบ
เป็นมิตรตำรวจตำรวจกับตำรวจครับผม
มิตรอะ
เป็นมิตรกับตำรวจครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อเช้าโดนไปห้าร้อย
<laughs>
โอเค แล้วก็มีอะไรอยากให้รีวิวอีกไหมครับผมมีอะไรข้อดีข้อเสียก็ว่าไปแล้ว ของแต่งก็ว่าไปแล้ว เสียงท่อก็ฟังไปแล้ว แค่นี้แหละเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ เออเออเออไปไปทุกคน
เดี๋ยวโอกาสโอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่
อะอะไร มึงจะมาอีกเหรอ
ใช่ครับ
มึงมึงยังจะมาอีก
แต่งเพิ่มอีก
โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะโอเค ทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ฟังฟังรีวิวรีวิวรีวิวไป ไม่มีอะไรทำก็รีวิวรีวิวไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับเฮ้ยโนมปิดคลิปดิ
สวัสดีครับผม